นี่รองรับ5จิกมาครับ เสร็จแล้วครับโหจับ Wi-Fi ได้ค่อนข้างดีนะครับ 3 ขีดเลย เป็น Wi-Fi 6 ปะเนี่ย เฮ้ย ขึ้น 6 ครับผม เพลงอะไรดีอะ Neptune Beat โอ้โห แต่ว่ามันกระเทือนหลังนะโห เสียงเขาแบบ stage กว้างมากครับผมว่าเผลอๆเสียงดีกว่า iPhone 12 Pro Max ที่ผมใช้อยู่ นี่มี HDR on A อง AI มีมาครบนะครับ เดี๋ยวกล้องหน้านี่กว้างไหม โอ้โห เรียกผมว่าดงบังชิงกิ ผมบอกเลย ไม่ดงบังชิงกิก็แจ็คสันสองอย่างนะฮะคุณผู้ชม หล่อมากฮะ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับการพรีวิว POCO X3 GT มือถือเน้นเล่นเกมที่มาพร้อม CPU ที่โคตรแรงนะครับ เป็นตัวแรกที่เราได้จับนั่นคือ Dimensity 1100 ไอ้ตัวแรงๆที่เราทดสอบกันไปแล้วก็คือ Realme 7 ตัวนั้นนะ7 Pro 5G นะรู้สึกหมื่นกลางๆ นี่ใช้ Dimensity 1000 plus อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้แรงขึ้น 25% นะฮะ ในราคาประมาณหมื่นประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าเกินหมื่นหรือไม่เกินหมื่นหรือยังไงนะครับก็ว่ากันไป แต่ว่า POCO มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสเปคเขาแบบว่าคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องกูแซบฮะ ไม่ตลกเลยนะ โอเค มาแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ เหมือนกล่องทั่วไปนะครับ แต่ว่าแน่นหนาหนาแน่นกลมเกลียวนะครับ นี่เขาเน้น 5G เขาบอกว่า 5G connectivity will very based on local operator นะครับ capability นะฮะ แกะออกมาเป็น POCO คู่มืออยู่ในนี้นะฮะของปาวุ้นจิ้นสารไคฟงเววูอะไรประมาณนี้นะฮะ แกะออกมาครับ เป็นตัวเครื่อง POCO เขาบอกเลยนะครับว่าเป็น POCO X3 GT นี่เขาเน้นเลยนะครับว่าเป็น Flagship MediaTek Dimensity 1106 Nanometer Ultra Performance Processor with Dual 5G ก็งุ้งกักงุ้งงิกพิมพ์ให้เยอะให้มันน่าเชื่อถือฮะ มีที่ชาร์จแบบ67 วัตต์ด้วย 67 วัตต์ Turbo Charging 5,000 มิลลิแอมนะครับ High Density Battery ไม่ต้องวุ่นวายฮะ เพราะว่าแบรนด์เขาสเปคเขาอลังการ 120 Hz Dynamic Switch Dot Display เป็น Corning Gorilla Glass Victus คือ Gorilla Glass ขั้นสุดยอดแปลงร่างเป็นไคจูขั้นสุดยอดนะฮะ คือ Gorilla Glass Victus หรือ Gorilla Glass 7 นั่นเองนะครับ หน้าจอ 6.6 แล้วก็ High Resolution 64 ล้าน Triple Camera มี Dolby Atmos Dual Stereo ด้วยนะครับ คือมีลำโพงคู่กู้พิภพกันด้วยนะจุดนี้นะครับ วางก่อนบึกแกะกล่องออกมาครับ มีสาย Type C มาให้ 1 หน่อ ตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ สวยงามนะครับ หอมดีนะครับ ระวังโควิดกันด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ชาร์จแบบ 67 วัตต์ โอ้โหทำมาตีแบรนด์ไหนครับ ผมรู้เลยฮะ คนมาทำมาตีแบรนด์ไหน เพราะว่าอีกแบรนด์หนึ่งเขา 60 วัตต์ฮะ แบรนด์นี้ 67 วัตต์ โอ้โห เขาบอกว่าชาร์จเร็วเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 40 ถึง 42 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราชาร์จทดสอบให้ในรีวิวว่ามันจะชาร์จเท่าไหร่ แต่เราคิดว่ามันไม่น่าจะถึง 42 เพราะว่ากระแสไฟในสตูเรามันแรงฮะ เพราะว่าคนเราไฟแรงครับผมว่ากันไปเรื่อยนะ แกะคู่มือดูของปาวุ้นจิ้นเขาส่งมามีอะไรบ้างนะครับ งัดเข้ามา มีเข็มจิ้มซิมครับ ตบมือครับ โอ้โห แถมเข็มจิ้มซิม แถมอยู่แล้วฮะ มาครับ มีคู่มือครับ นี่ POCO X3 GT Quick Start Guide โอ้ย ตรงกินฮะ เป็นคู่มือที่ชาวไทยอ่านกันเยอะครับผม มีสติกเกอร์มาให้ เป็นหลากสีเลยสีดำ สีเหลือง สีขาวอะไรประมาณนี้นะครับ มีเคส แผ่นอันนี้เดี๋ยวผมแกะใส่เลยแล้วกันเนาะ คุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามันใส่เป็นยังไงนะครับ โอ้โห สี สวยจังเลย ออกม่วงๆดำๆมีเกล็ดๆนะครับผมเป็นสีเงาๆ มีเกล็ดๆเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าถ้าเปรียบรถ BMW ก็เหมือน with amber effect นี่มันจะมีแบบเอฟเฟกต์สะท้อนแสงแล้วมันจะมีแบบเม็ดๆสีเงินๆนะครับในผิวเป็นผิวเงานะครับ อันนี้ก็เงาเหลือบเมาๆกันเลยทีเดียวนะครับ เหลือบจริงๆนะครับ ยิ่งสะท้อนขอบเครื่องนี่เหลือบจริงๆประมาณนี้เลนส์กล้อง เลนส์กล้องไม่มีคราบกาวติดด้วยเดี๋ยวผมเช็ดก่อนนะฮะโอ้เอาไม่ออกฮะคราบกาวจากตัวฟิล์มนะครับอันนี้โอ้โหฝาก POCO เช็คระวังนิดนึงนะครับ ด้านข้างเครื่องนะครับเป็นสีดำดำด้านนะครับเหมือนสีล้อแม็กดำด้านเลย โอ้สวยงามครับ นี่เป็น POCO เหลือมเมาๆตรงนี้ ฝาหลังก็เป็นแบบครอบลงไปเลยโค้งๆนะครับทั้งสี่ด้านเลยโค้งมาหมด แล้วก็ขอบเครื่องนี่ฝาหลังไม่ได้โค้งเท่าไหร่ก็มาประกบกัน แล้วก็ชั้นหน้าจอนี่ก็จะหนาระดับหนึ่งเลย เกือบเกือบเท่าชั้นกลางเลยทีเดียว เลนส์กล้องไม่ได้นูนมากประมาณสัก 2 มิลนะครับนูนออกมา 2 มิลใส่เคสก็น่าจะปกป้อง protect กันดีนะครับเดี๋ยวเก็บกล่องกันนะฮะ อ่ะมาไล่ด้านบนกันก่อน นี่เขาบอกว่าเขาเป็นลำโพงแบบ Dual ด้วยเป็น Dolby Atmos นะครับ นี่ลำโพงก็ตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะจับเล่นเกมติดอยู่แหละนะ แต่ต้องจับอย่างนี้มันถึงจะไม่ติดนะครับ แล้วก็มีอินฟราเรดนะครับ IR Blaster สำหรับใช้สั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ จุดนี้เป็นจุดที่พิเศษมาก โทรทัศน์ทีวี แอร์พัดลมตู้เย็นอะไรเนี่ยไปเลือกแบรนด์เอานะครับ เปิดปิดได้ไม่ต้องใช้รีโมทแอร์ไม่ต้องเถียงกับเมียนะครับ แล้วก็มีไมค์อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนไมค์อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน เป็นสีด้านหมดเลยนะครับ สีด้านหมดเลย ชั้นกล้องตรงนี้ก็จะหรูหราทีเดียว เพราะว่าจะเป็นสีเงินเงินนะครับ มีไฟแฟลชอยู่ นี่น่าจะเป็นเลนส์กล้องหลักเลยนะครับ คือ 64 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ 26 มิลลิเมตร ตัวนี้sensor size ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ1ส่วน 1.97 นิ้ว ส่วนมากจะเป็น1ส่วน 1.72 นิ้ว แต่ว่าเรามาดูซอฟต์แวร์ดีกว่ามันเป็นยังไง เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ 120 องศา ก็กว้างในระดับเลนส์ราคานี้พอดีนะครับ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ macro นะครับ f 2.4 2 ล้านพิกเซลเนาะประมาณนี้นี่คือชุดเลนส์ของกล้องหลังนะครับ โอ้โห ให้ 5G มาด้วย ก็น่าจะพอเพียงนะ ด้านข้างขวาเนี่ย ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็สแกนนิ้ว สแกนนิ้วของเขาเนี่ยแปลก สแกนนิ้วของเขาจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้กลืนไปกับตัวเฟรมกลางเครื่องครับ เป็นตัวสแกนนิ้วที่นูนขึ้นมาสักเล็กน้อยฮะ ซึ่งคุณจะเห็นไหมเนี่ย ผมว่าคุณจะเห็นนะ เนี่ยมันนูนมาเล็กน้อยฮะ ปกติสแกนนิ้วข้างเครื่องเนี่ยเขาจะทำขอบเครื่องให้มันหนาหน่อยใช่ไหมแล้วก็สแกนนิ้วเนี่ยจะยุบลงไปนิดนึง แต่นี่คือหนาขึ้นมาเหมือนเป็นปุ่มกดอ่ะ มันโผล่ขึ้นมาเป็นปุ่มกด แต่มันสแกนนิ้วได้ ซึ่งปกติถ้าสแกนนิ้วข้างเครื่องจะเป็นหลุมลงไปนิดนึงใช่ไหมแต่นี่เป็นหนาๆขึ้นมา ก็เป็นสีด้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาเรามองแบบเนี้ยมันดูเหมือนพื้นผิวเดียวไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำมันเนียนมากนะครับเขาทำแบบไม่รกนะครับ พอมาด้านล่างครับ มีลำโพงอีกตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ตัดหูฟัง 3.5 ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Type C รองรับแบบ 67 วัตต์ แล้วก็ไมค์ตัวหนึ่ง ด้านซ้ายมือมีช่องถาดใส่ซิมตัวหนึ่งด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนมากแล้วมือถือสมัยนี้ก็จะทำแบบนี้มานะครับ ถาดใส่ซิมจะอยู่ด้านนี้หมด ยิ่งเป็นตัวพวก Dimensity พวก MediaTek เนี่ยทำถาดใส่ซิมมาใส่ด้านซ้ายหมดนะครับเปล่าหรอกเพราะเวลาเปิดเครื่องปิดเครื่องลดเสียงนี่มันอยู่ด้านนี้พอดีไงส่วนมากคนถนัดมือขวามันจะมีเยอะกว่านะครับนี่ออกมาผมลองเช็คดูแล้วตัวนี้ไม่สามารถใส่ micro SD card ได้จริงแก๊สได้มีแค่ nano SIM ที่เป็น Dual 5G นะใส่เข้ามาก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับของคุณผู้ชมประมาณนี้ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดบางนะครับ 8.9 มิลไม่ถึง 9 มิล 8.9 ก็ถือว่าเขาทำตัวเครื่องมาให้บางนี่คือมือถือเล่นเกมนะเรียกว่าทำ balance เครื่องมาให้จับถนัดแล้วเล่นเกมมันจะได้กวาดง่ายๆมากกว่านะครับกับจอ 6.6 นิ้วหนัก 193 กรัมเกือบ 200 กรัมแต่อย่าลืมว่าแบตมัน 5,000 มิลลิแอมป์ฉะนั้นคุณก็เล่นเกมนานๆไปได้เลยฉะนั้นรูปทรงตัวเครื่องก็สวยดีผมให้ 8.5 คะแนนแล้วกันไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงเม็ดๆตรงนี้ผมว่ามันเหมือนฝุ่นเกินไปแต่ว่าจริงๆเราก็ใส่เคสนะเดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูครับเคสตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เคสที่หนามากนะครับตรงนี้มีความบางผมว่าน่าจะทำมาเพื่อระบายความร้อนมากกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างๆนี่ก็จะย้วยๆหน่อยๆอ่ะดูสีดำในการแสดงผลสีดำก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้เขาเคลมความสว่างหน้าจออยู่ที่ 450 nits ก็ในราคานี้ก็ถือว่าธรรมดาความสมมาตรเนี่ยโอ้ผมให้ราคาของความสมมาตรเยอะนะขอบไม่บางเท่าไหร่แต่ว่าสมมาตรดีมากทั้ง4ด้านนะครับเนี่ยเวลาเราจับเล่นเกมแล้วก็ไม่รู้สึกว่าด้านล่างมันหนาเกินไปก็ดีนี่รองรับ5จิกมาครับเสร็จแล้วครับโหจับ Wi-Fi ได้ค่อนข้างดีนะครับ3ขีดเลยเป็น Wi-Fi 6ปะเนี่ยเฮ้ย ขึ้น 6 ครับผม Wi-Fi 6 ด้วย โอ้โห คุณใช่ไหมดูจากสเปคไม่มีนะครับ แต่นี่ขึ้น 6 ด้วยอ่ะ มันจับ 6 ได้หรือไม่หรือว่ามันขึ้นแค่ 6 อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยว test ให้ สแกนนิ้วมือ สแกนเลยแล้วกัน สแกนมือเนี่ยไม่ได้นี่เข้าไปเนาะก็เป็นรู้สึกแปลกๆสักนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้สแกนด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นบุบๆเข้าไปนะ ประมาณนั้นประมาณนี้แหละเสร็จสิ้นนี่อัปเดตจำลองหน้าจอล็อกไป หน้าจอเขาเป็น IPS LCD นะครับ 450 nit 1080p plus 6.6 นิ้ว ขนาด 20:9 Gorilla Glass Victus นะ แล้วก็มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ซึ่งจริงๆ แล้ว CPU ตัวนี้เป็น Dimensity 1100 เนี่ย มันจะรองรับ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ได้ แต่ใส่ไปมันก็จะเปลืองเปล่าๆนะฮะ จริงๆ แล้วมันจะต้อง weight balance วิศวกรจะต้องคิดไม่ใช่ว่าคือจะต้องมายัดสเปคใส่อย่างเดียว มันก็ต้องคิดด้วยว่ามันจะอยู่ได้เต็มวันไหมหรือยังไงไหมนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าเป็นจอแบบ IPS เนี่ยไปยัด 44 Hz เนี่ย feeling การ touch ที่มันจะความสัมผัสมันก็ไม่ได้เร็วเท่า มันจะกลายเป็นว่าจอมันเพราะว่าจอมันตอบสนองเร็วไปทั้งที่เราเพิ่ง feeling มันเพิ่ง response กลับมาที่นิ้วเรา มันก็จะกลายเป็นว่ามัน touch ลั่นไป ก็ให้มาในจำนวนประมาณนี้นะ ถ้าไป 144 Hz ก็จะไป Super AMOLED พวกชั้นจอบางๆ มากกว่าที่มัน response กลับมาเร็ว มันจะได้ไม่รู้สึกว่ากู touch ไปแล้วแม่งไปดาวนาแม็กอะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าเยอะแยะครับ นี่ก็คือ POCO X3 GT เขาชื่อ POCO นะ POCO Pico Poco ไม่ได้นะครับเขาแบนเรานะฮะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะฟังเพลงสักหนึ่งบทเพลงเขาบอกว่าลำโพงเขาเป็น Dolby Atmos นะฮะการใช้งานลื่นไหลรวดเร็วว่องไวนะครับจอไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ก็จะมีความฝืดของ ฟิล์มที่มันติดเมื่อกี้อยู่ แต่ว่าจอใสไหมโอ้ผมว่าจอสวยทีเดียวเลยนะ จอสวยทีเดียวเลยนะ นี่เดี๋ยวเทียบกับ Super AMOLED ให้นะครับ ใน rate ราคานี้ว่าบางคนติดจอแบบที่เป็น Panel AMOLED มาอะไรเงี้ยว่ามันได้แค่ไหนนะครับ ไม่ได้เทียบว่าเอ้ยมันสู้เขาไม่ได้แต่สเปคเนี่ยมันโหดแล้ว แต่ว่ามันจะต้องมีการลดตรงนู้นไปใส่ตรงนี้เนาะตามที่เรารู้กันอะ Feeling Touch ก็ถือว่าดี แต่ว่าเดี๋ยวรอเอาแป้งมาปะมันก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังติดกาวกันอยู่นะครับเพลงอะไรดีอะ Neptune Beat โอ้โห แต่ว่ามันกระเทือนหลังนะโห เสียงเขาแบบ stage กว้างมากฮะ ใสเคลียร์ดี ใสเคลียร์นี่ 8 เลย 8.5 คะแนนเลยฮะ ดีฮะ stage กว้างดีนะครับ ฟังแล้วไม่อึดอัด โอ้โห ผมอวยฮะ มา โอ้โห เสียง ดังเต็มที่นะ เสียงดีมากนะครับ ผมว่าเผลอๆเสียงดีกว่า iPhone 12 Pro Max ที่ผมใช้อยู่ใน rate นี้นะ ผมว่าโอเคเลย จริงๆ แล้วลำโพงเนี่ยเขาไม่ต้องมาเน้นเรื่องทำให้มันเสียงดีมีมิติอะไรก็ได้ เพราะว่ารุ่นที่มันเน้นเล่นเกมเนี่ยมันจะทำลำโพงมาแบบเน้นเบสกลางเน้นกระแทกก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำเสียงใสเสียงมิติกว้างออกมาได้ค่อนข้างดี ฉะนั้นเวลาดู YouTube ดู Netflix ดูโลกิรัฐบาลแถลงมันก็จะได้ยินกันชัดเจนกังวานองค์ถงก้องขวงนะฮะ ก็ถือว่าลำโพงทำได้ดีมาก ผมให้สัก 9 ดีกว่านะครับ ยักไว้ถ้าให้ 10 เดี๋ยวก็ว่าอวยให้ 9 ดีกว่านะครับ กันดราม่าครับผม เดี๋ยวเราเข้า Netflix กันดีกว่าครับ Wi-Fi จับได้ดีมากครับ เต็มเปี่ยนะครับ เต็มเปี่ยมเลย ในขณะเดียวกันใน rate สัก 6-7 พันเนี่ยจับได้ 3 ขีด 2 ขีดไปแล้ว นี่ก็ถือว่าให้มาแบบดีนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่ามันได้แบบ L อะไร
40, 40, 40, 30, 10, 40,
ยังไม่ถึง L1 นะครับ
40.
ผมว่าสงสัยต้องรออัปเดตนะครับ เป็น L3 อยู่ 960 คูณ 540 แต่สีเนี่ย โอ้ค่อนข้างดูดีเลย เดี๋ยวรีวิวมาอีกทีนึง อาจจะมีอัปเดต เดี๋ยวเช็คอัปเดตดูก่อนปึ๊บไหนละอัปเดต อัปเดตให้หมด ตัวนี้เนี่ย เป็นตัว 256 กิกมาเลยนะครับ ตัวที่ผมทดลองเป็น 256 กิก ผมไม่รู้ว่าตัวขายเนี่ยจะเป็นแรมรอมเท่าไหร่ แต่น่าจะเป็น 8 มาเลยนะครับ อัปเดตไปให้หมดก่อนครับ แต่ที่แน่ๆ จับอันนี้ดีมากนะครับ มีตัวเลือก Refresh Rate อุ้ย เมื่อกี้ 60 เฮิร์ตซ์ยัง touch ลื่นเลยไอ้เมื่อกี้เนี่ยผมนึกว่ามัน touch แบบหลายเฮิร์ตนะ เพราะว่ามันแบบมัน smooth ฮะ แล้วนี่มัน smooth กว่าเดิมอีกอะโห feeling นี่ขนาดเพิ่งลอกไอ้นี่ออกมานะ เดี๋ยวเราไป test ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะลั่น มันจะอะไรแค่ไหนนะครับ สีดำก็แสดงไม่ได้ดี เดี๋ยว test กล้องให้ดูก่อนสักทีหนึ่งนี่มี HDR on A อง AI มีมาครบนะครับ เดี๋ยวกล้องหน้านี่กว้างไหม โอ้โห เรียกผมว่าดงบังชิงกิ ผมบอกเลย ไม่ดงบังชิงกิก็แจ็คสัน2อย่างนะฮะคุณผู้ชม หล่อมากฮะ ดูดิ ตาปือครับผม ปากห้อย สุดยอด หน้าแบบเนียนครับ ดูวิดีโอสิกล้องหน้าได้เท่าไหร่ครับ โอ้ 1080p ครับ ก็ข้อจำกัดนะครับ ถ้าเป็น interband ก็ไป 4K อะไรไปแล้วเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่เลือกครับ คนเล่นเกมก็ไม่ได้มาอัดวิดีโออะไรมากมาย ส่วนมากถ้าจะอัด stream ลงก็เป็นแค่ 720 1080 อย่างเงี้ยมันช่องเล็กๆ ก็เขารู้แหละว่าลูกค้าเขากลุ่มไหน เป็นยังไงเลนส์หลักเลนส์ ultra wide ก็โอ้สีใกล้ๆเคียงกันเลยนะ เดี๋ยวจะลองซัดสักหนึ่งดอกนะฮะเพี้ยเพี้ยก็สีก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้จะออกอมแดงๆ อันนี้ออกจากอมฟ้าๆนะครับ มันคำนวณแสงคนละอย่างกันอะเพราะว่าอันนี้มันก็สภาพแสงที่ยากด้วย ต้องฉลาดกว่านี้หน่อย แต่ผมว่ามันก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ วิดีโออัดได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้ 4K 30 เฟรมเลย มีวิดีโอแบบ macro ด้วยนะ เอ้ยอัดวิดีโอแบบ macro ได้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ 720p นะจ๊ะวิดีโอ macro ถ้าเป็นตัวรุ่นใหญ่กว่านี้ที่ 12,000 13,000ก็จะเป็น Full HD ไปแล้วนะครับ มันก็จะอัพตัวเลนส์กล้องมาให้นะ ก็ตามราคา 1080p 60 frame rate ก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันกันสั่นได้ไหมครับคุณผู้ชม กันสั่นวิดีโอได้ด้วยนะครับ 1080p ก็กันได้ด้วยนะฮะ 4K ล่ะได้ไหม ผมว่าน่าจะได้นะ เพราะเขาไม่ได้นะครับ ได้ทุกความละเอียดเลยนะครับ สูงสุดเลย เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวอัดวิดีโอลองดูนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮียหน่อยครับเขาขับ BM หน่อยค่ะ
โอ้โห Dolby Atmos เปิดด้วย โอ้โห คุณผู้ชม ตื่นเต้นมากฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮียหน่อยครับเขาขับ BM หน่อยค่ะ เป็นผู้จัดการต้องช่างเลือกค่ะ
<laughs> ผมบอกเลยว่าผมส่งคลิปนี้นะครับ ไปให้ดาราคนไหนก็ตามนะครับ เขาต้องหลงรักผมแน่นอน เพราะว่าถ่ายมาเนี่ย หน้าคุณแบบสดใสอ่ะ คือผู้หญิงเห็นปุ๊บต้องร้องเพลงน้องพรเลยอ่ะ คือสดใสอ่ะ อันนั้นสดใสรุ่งโพธิ์ทองไม่เกี่ยวกัน จะบ้าแหละครับ ประมาณนี้ครับผม ก็คือว่าโอ้โหวิดีโอเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงวิดีโออัดไม่น่าจะแตกครับเพราะว่าเราลองไปแล้วตัวที่แล้วก็เคยไปลองในรถเปิดเสียงดังๆนี่ไม่แตกเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้จากฟังจากมวลสารนะครับเอ้ยไม่ใช่มวลเสียงดิก็ไม่แตกอัดเสียงได้ค่อนข้างดีแล้วลำโพงก็ออกมาดีด้วยเปิดเป็น Dolby Atmos เวลาเช็คงานนี่ผมว่าโอเคเหมือนกันนะนี่คือมือถือเล่นเกมจริงๆเหรอฮะผมว่าแหมดีนะครับลืมบอกไปตัวนี้มาพร้อม Liquid Technology 2.0 เป็นระบบระบายความร้อนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวไป test อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงสำหรับ Preview ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมโดยส่วนตัว First Impression นะครับ ค่อนข้างจะพอใจกับ Feeling การจับ Feeling การ touch หน้าจอลำโพง กล้องหน้านี่ชอบมาก ๆ เลย แต่กล้องหลังผมว่าน่าจะพอใช้ได้แหละ แล้วกล้องหลังพวก inter-brand จะมีแบบมันจะแบบถ่ายมันน่าจะฟ้าเฟ้อจะเก็บดีกว่านี้นะ แต่ว่านี่คือมือถือเน้นเล่นเกมครับคุณผู้ชมมันคือ POCO X3 GT อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนเพราะเราหิวข้าวหิวน้ำซะเหลือเกินนะฮะง่วงนอนด้วยเพราะตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม